ทำไปเรื่อยๆนะครับให้สุด
นี่ครับครบตัวสุดท้าย อ่ะตัวนี้ไม่บานเราสอด เข้าไปอีกรอบ ปึ๊บ ดึงนิดนึง ตอนนี้บานแล้ว พอถึงตัวสุดท้ายคราวนี้เราก็ มัดเลยนะครับ สอดตัวนี้ นิ้วโป้กดไว้นะครับ นี่เราก็ดึงลงมาลากลงมา ปึ๊บ อ่า อันนี้ เรามาไล่แต่ง นะครับตั้งให้มันตั้งตรงนะ ตั้งตรงแล้วเราก็ไล่ก้านตอกเหมือนเดิมครับ คราวนี้มัดรอบ
ไปจอกคุณครูบาจอดอกดอกเดียวครูบาตื่นเลย
ดึงตรงนี้
ไปจอกคุณครูบานงจอกไปซี่หัว